น้องๆมีความกรุณาต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยผมมีความเชื่อว่า น้องๆพี่ๆทุกคนจะไม่โลภครับ ขอบุญนี้ให้ลูกเป็นเด็กดีขอบุญนี้นะครับให้ประสบแต่ความสุขความเจริญทำอย่างนี้ทุกวันครับ แล้วสิ่งที่เราได้มันจะมากกว่าเงิน100 200 300ที่ยัดใส่กระเป๋าเรา นะครับเมื่อก่อนครับ เราเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายก็จริงอยู่ นะครับแต่เมื่อไหร่ที่เรายังยกมือไหว้พระยังยกมือไหว้พ่อแม่ยังยกมือไหว้คนนู้นคนนี้ได้เนี่ย เราต้องมีเมตตานะครับเรา เป็นตำรวจนะครับ ถอดเครื่องแบบออกอย่างผมก็ยังเป็นตำรวจหนึ่งที่อยากจะบอกกับพวกเราไว้ สั้นๆ เวลาไปปฏิบัติหน้าที่นะครับใช้เมตตานำนะครับ มีเมตตาให้เยอะๆนะครับชาวบ้านเขาจะได้รัก นะครับเขาจะได้ เชื่อมั่น ในเสื้อ ในชุดในหมวกในหน้าหมวก นะครับที่บ่งบอกว่าเราเป็นตำรวจ เรามีอาชีพรับราชการนะครับ แต่เรามีอาชีพเป็น ตำรวจอาชีพนะครับพี่น้องครับ เงิน100 บาทของพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่เท่ากันนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นลุงคนหนึ่งมีเงินติดตัว14 บาท และเรื่องที่สอง นะครับเมื่อเรามีเมตตาแล้วเนี่ยเราควรมีความกรุณานะครับ เมื่อพี่ๆน้องๆมีความกรุณาต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยผมมีความเชื่อว่า น้องๆพี่ๆทุกคนจะไม่โลภครับ